ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับความเชื่อนะคะซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นจริง แต่ว่าแปลกนะคะเป็นประสบการณ์ตรง ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าไว้ เป็นธรรมทานแล้วก็เป็นความทรงจำด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะคะก็คือตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะก็ ก็ต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเช่นเคยนะคะ สำหรับเรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย ช่วงเวลาที่ นั่งรถ กลับบ้านนะคะ เป็นช่วงที่เลิกงานเนาะ ช่วงเลิกงานก็สองทุ่มนะคะ ก็ พอใกล้จะถึงบ้านก็จะประมาณสัก สามทุ่มเศษๆเนาะ ทีนี้ก็ ช่วงระหว่างเดินทางเนี่ย ปรากฏว่าฝนเนี่ย เริ่มตกลงมาแล้วล่ะ ที่พอใกล้จะถึงบ้านก็รู้สึกว่า เม็ดจะใหญ่ขึ้นละ ฝนจากที่โปรยปลายก็รู้สึกว่าเม็ดหนาขึ้น ทีนี้ก็ ในใจก็คิดว่า เออวันนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยสบาย นึกถึงพระก็เลยนึกถึงพระค่ะ จับภาพพระ แล้วก็เลยอธิษฐานว่า สาธุ ลูกวันนี้ลูกไม่ค่อยสบาย อันนี้นึกถึง สมเด็จพ่อสมเด็จองค์ปฐมนะคะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมเนี่ย พอดี ได้จับภาพพระ ที่วัดท่าขนุนนะคะ เป็น สมเด็จพ่อสมเด็จองค์ปฐมที่วัดท่าขนุน พอดีได้มีโอกาสไป รับยันเกาะเพชรที่นั่นนะคะ ก็เลยถ่ายรูป ท่านมา แล้วก็มาฝึกจับภาพพระ แล้ววันนี้ก็เลยอธิษฐานจิตถึงท่าน ก็เลยบอกท่านว่า สาธุ วันนี้ลูกไม่ค่อยสบายเลยเจ้าค่ะ ขอให้วันนี้ลูกอย่าเปียกลูกยังไม่อยากเปียก ขอให้ลูกเข้าบ้านก่อน ทีนี้ก็เลยนึกต่อว่า ไหนลอง ดูอีกทีซิว่า เสด็จพ่อท่านยิ้มหรือยัง อันนี้นึกในใจนะคะอ่ะพอ ทำสมาธิสักแป๊บหนึ่งก็เห็นท่านยิ้ม ก็ภาพที่เราถ่ายรูปมานั่นแหละค่ะที่ถ่ายเอาไว้แล้วก็คือองค์นั้นท่านยิ้ม แล้วก็ยิ้มสวยมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็น อองค์ที่จับภาพพระได้ติดตาติดใจกว่าองค์อื่นๆ ก็เลยนึกได้เร็ว อ่าทีนี้พอนึกถึงเสด็จพ่อแล้วก็ นึกถึงหลวงพ่อฤาษีต่อ ก็ขอเหมือนกันก็บอก สาธุ ขอหลวงพ่อ ขอได้โปรดช่วยลูกวันนี้ลูกรู้สึก เหมือนจะเป็นหวัดไม่ค่อยสบาย ลูกยัง ไม่อยากเปียกเจ้าค่ะ ขอให้ลูกเข้าบ้านก่อนเลยเถิดเจ้าค่ะ อ่ะทีนี้ ก็ เหมือนเดิมค่ะ ก็นึกในใจอีกว่าอ่ะไหนลองดูซิหลวงพ่อยิ้มหรือยัง โอเคท่านยิ้มแล้วก็ อ่ะลงจากรถถึง พอ จะก้าวขาลงจากรถนะคะ ก็คือหลังจากที่จะก้าวขาลงจากรถอ่ะเห็นคนขับรถนะคะ กำลังปาดน้ำฝนอยู่ด้านหน้าคอนโซลนะคะนั่นก็แสดงว่าฝน เริ่มมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าปลอยแบบปลอยทีๆอะค่ะ อ่าพอลงจากรถปุ๊บ เชื่อไหมคะว่า ช่วงที่ลงจากรถอะ ฝนหาย ไม่มีสักเม็ดเลย ทีนี้พอ ก็เอะใจอยู่แต่ว่ายังยังไม่ได้นึกอะไรนะคะ ทีนี้ก็เลยเดินเข้าบ้านทีนี้พอช่วงที่เดินเข้าบ้านนั้นน่ะก็ก็นึกต่อ ก็เลยอาราธนาบารมีเสด็จพ่อสมเด็จปฐมต่อว่า ลูกขออาราธนาบารมีเสด็จพ่อสมเด็จปฐม ขอพระรูปโฉมของเสด็จพ่อนั้นจงมาประทับยับยั้ง อยู่ที่ศีรษะของลูกหนึ่งองค์ พร้อมด้วยฉับพลันทางฤาษีรัศมีหกประการ พวยพุ่งออกจากพระวรกาย ก็ก็นึกให้ท่านมาประทับอยู่ที่ที่ศีรษะเรานะคะ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งองค์ ขออาราธนาบารมีพระรูปโฉมของเสด็จพ่อนั้นจงมาประทับอยู่ที่กลางหน้าผากของลูก อีกหนึ่งองค์ อยู่ที่ไหล่ซ้าย อีกหนึ่งองค์อยู่ที่ไหล่ขวา อีกหนึ่งองค์อยู่ที่กลางอก และอีกหนึ่งองค์ขอพระองค์จงมาประทับอยู่ที่แผ่นหลังของลูก อ่าทีนี้พอจบก็นึกถึงหลวงพ่อต่อ อ่า พอนึกถึงหลวงพ่อปุ๊บก็ อ่า พอเสร็จปุ๊บ ก็รู้สึกว่าเดินไปก็แบบ อืม ขนลุก พอขนลุกปุ๊บ เอ่อ ก็รู้สึกว่ามันปีติอะค่ะ น้ำตามันก็เริ่มคลอ แล้วก็แบบ เอ่อ พูด พูดก็เลย คือ คือนึกว่า โอ้ เป็นพระมหากรุณาธิคุณจริงๆเลยเจ้าค่ะ ยังหาที่สุดไม่ได้ ลูกไม่เปียกเลย ก็พูดอย่างนั้นนะคะ ก็คือนึกไปอย่างนั้นนะ จน จนถึงบ้านนะคะ ก็ไม่เปียกจริงๆนะคะ ทีนี้เชื่อไหมคะ พอเข้าบ้านไปปุ๊บเนี่ย ถอดรองเท้า แล้วก็ เอ่อ ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ เสียงฝน เสียงฝนแบบ คือมันกระทบ กระทบต้นไม้ กระทบใบไม้ เราจะได้ยินใช่ไหมคะ เหมือนแบบค่อยๆไล่มา ไล่มาแบบเสียงดังอะ เอ้า ฝนตก ฝนตกเหรอนี่ อื้อหือ ตอนนั้นน่ะ ยืนอึ้งอยู่พักหนึ่งมองดูฝนนะคะ ที่กำลังตก เฮ้ย ว่าใช่หรือเปล่าวะ อันนี้นึกในใจว่า ใช่เสียงฝนหรือเปล่า ปรากฏว่าใช่จริงๆค่ะ คือฝนแล้วก็ไม่ถึงห้านาทีตกแรงมาก คือเหมือนช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบโดนเบรกฝนไว้อะค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อันนี้แบบโหยอัศจรรย์จริงๆเลย คือรู้สึกแปลกใจแบบแต่ว่าก็เป็นเรื่องจริง จนต้องแบบจดบันทึกไว้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นแบบเนี้ย ก็คือ เอ่อ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ประสบการณ์จริง ก็รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ เอ่อ ถือว่าเป็นธรรมทานด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่า โอ้ เสด็จพ่อช่วยลูก เป็นพระมหากรุณาธิคุณจริงๆ ก็ยืนปลื้มปิติอยู่อย่างนั้นนะคะ คือดีใจแล้วก็แบบบอกไม่ถูกเลยอะค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ ที่มาเล่า อ่า ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ อ่า ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไม่รู้ว่า อ่า มีท่านใดเคยเจอแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะ ใต้คอมเมนต์เนาะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ